มื้อนี้ก็เช้าที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วครับ ครึ่งเดือนตุลาเข้ามาแล้ว อีกจักหน่อยก็ออกพรรษา พฤศจิกา เอ่อ ข้าวก็ม่าน ก็ได้เกี่ยวเท่าละเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแล้วละ เออ เซาตกแล้ว มีแต่อากาศหนาวหนาวลมเย็นเย็นพัดมาครับ อืม อากาศกำลังดีช่วงนี้ บ่ฮ้อนบ่หนาวเท่าใด เอ่อ ยามมื้อเช้ามาก็สดชื่นเย็นสบายครับ อยู่หัวอยู่สวน อากาศนี่บริสุทธิ์ผุดผ่องครับพี่น้อง หายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเต็มปอดครับ สดชื่น บรรยากาศดีว่าซั่นเถาะ <laughs> สำหรับผู้ที่มักบ้านสวน มักอยู่ทงอยู่ทา เอ่อ บ่มีอากาศที่เป็นพิษคือในเมืองเนาะ เอ่อ อันในเมืองในกรุงเทพกรุงไทยตื่นขึ้นมาก็คิวแต่ควันรถยนต์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ละคนก็ฟักไฟเดินกันควักไขว่ไปทำการทำงานรีบเร่งไปแต่ละคนก็ได้ แต่ว่านำบ้านนอกเฮาตื่นขึ้นมาก็สบายสบายละหนุหุงข้าวนึ่งข้าวใส่บาตรพระไป สวยมากกะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทำความสะอาดบ้าน มีธุระปะปังอีหยังก็ไปครับ มีการมีงานอยู่บ้านก็เฮ็ด เป็นวิถีชีวิตบ้านๆของเฮา เรื่องรายได้รายดี มันก็บ่มีเท่าใดดอก แต่ว่ารายจ่ายบ่ อ่า เดี๋ยวก็ฌาปนกิจ เดี๋ยวก็บุญนะครับ จักหน่อยออกพรรษามาก็บุญหลายแท้เด้ เอ่อ ไปงานนั่นงานนี่งานบุญงานแต่ง นะ จักหน่อยก็ปรุงปีมงปีใหม่ไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันโดนก็สิ้นเดือน สิ้นเดือนสิ้นปี อายุก็หลายขึ้น ผู้ขาก็เฒ่าลง เฒ่าลงแล้วเนาะ เอาเว้าสู่กันฟังนะครับ ติดตามข่าวการบ้านการเมืองเรื่องของอิสราเอลครับพี่น้อง เป็นหยังแขกฮามาสปีศาจฮามาสที่ผมเรียก มันฆ่าคนไทย อืม เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปตบหัวเลือดออกมื้อนั้นครับ ชะตากรรมจักจะเป็นจังไดบุ พี่น้องม้งที่ไปทำงานอยู่หั่น อ่า คนไทยอยู่อิสราเอลที่ไปมีครอบครัวอยู่หั่น ก็ได้ออกไปซอยเหลือกันครับ พาด่านทหารไปไปซอยเหลือคนไทย ส่วนมากคนไทยนี่ก็สิเฮ็ดแต่งาน อ่า พอเลิกงานก็สิเข้ามาแคมป์ มานอนพักผ่อนตื่นยามมื้อเช้าก็ไปทำงานจั่งซี้ เป็นกิจวัตรประจำวัน การที่ฮู้เส้นทอกเส้นทางทางอื่นมันก็บ่ฮู้เท่ากับคนอิสราเอลล่ะครับ แต่บังเอิญมีผู้หญิงไทยได้ครอบครัวอยู่อิสราเอลไปตั้งรกรากปักฐานอยู่หั่นครับ เหลือโตนคนไทยนำกัน ส่วนมากก็เป็นคนอีสานเนี่ยล่ะ สาเหตุที่ฮามาสมันฆ่า มันอิจฉาคนไทย ว่าคนไทยไปทำงานเกษตร ให้กับอิสราเอล อ่า พืชผลทางการเกษตรดีมีราคา มันก็เลยอิจฉา มันว่ามีความสุขทะบ่ได้รับใช้อิสราเอล ตายซะว่าซั่นมันว่า เบิ่งดู มันอิจฉาฮอดคนไทย มันโกรธแค้นฮอดคนไทย เออ ทั้งๆที่ว่าคนไทยบ่เป็นคู่กรณีของมันเลยครับ เขาฆ่าฟันลั่นแทงสู้รบปรบมือกันมาเนี่ยเป็นร้อยปีแล้ว มันบ่ได้แยกแยะอิหยังเลยครับ มันบ่ได้ไปศึกษาอิหยังเลย มีแต่ผู้นำของมันกรอกสมองมันไปกรอกสมองมันไปเกลียดยิวเกลียดอิสราเอล เกลียดคนที่เขาไปร่วมทำงานกับอิสราเอล หาว่าไปซอยเหลือไปรับใช้อิสราเอล มันบ่ฮู้ว่าคนไทยอยู่ประเทศไทยนี่ก็ยากจน มันบ่มีคนรวยได้ไปทำงานอิสราเอล ส่วนมากมันมีแต่คนบ้านนอกไทยบ้านเฮาธรรมดานี่ ไปทำงานไปใช้แรงงาน เพื่อว่าสิหาเงินหาทองมาบ้านเฮา เพราะว่าค่าแรงทั้งพุ่นมันดี เดือน สี่หมื่น ห้าหมื่น พุ่นล่ะ อยู่ประเทศไทยไสมันได้ หันบ่เป็นผอ.โรงเรียนน่ะ นี่แหละครับ แขกฮามาสมันบ่ได้แยกแยะหยังเลย มันว่ามันก็เฮ็ดเกษตรคือกัน แต่ว่าขายบ่ดี เพราะว่าคนไทยมาเฮ็ดให้อิสราเอล มันบ่ได้แยกแยะหยังเลยครับ คนไทยที่รอดตายมาหั่น เทิงลูกลูกเอ่อลูกระเบิดอยู่ในแคมป์แม่นบ่เทิงเอาไฟเผา เทิงเฟี้ยงระเบิดย่านบ่ตายเอาคิดเบิ่งเอา ผมในฐานะคนไทยเนี่ย เห็นการกระทำจังซั่นโดยมันบ่แยกแยะเนี่ย มันบ่แม่นคนครับ จิตใจมันเฮ็ดด้วยอีหยัง เออ มันถึงโหดเหี้ยมอำมหิตไร้เมตตา ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี แต่พวกมันเป็นหยังเป็นคนดีบ่ได้ ไอ้เรื่องสูสิฆ่ากันก็เรื่องของสู แต่เรื่องของคนไทยน่ะมันบ่เกี่ยวกันเลย เฮาไปทำงานรับจ้าง ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปเพราะว่าความยากจน ผมเบิ่งข่าวแล้วหดหู่ใจครับพี่น้อง มีแต่คนไทยซอยคนไทยอยู่อยู่คนไทยที่อยู่ในหั้นน่ะซอยกัน ผมต้องตำหนิรัฐบาลครับหนึ่งชักช้าล่ะ สองกองกำลังที่มีอยู่นี่ บ่สามารถเข้าไปซอยเหลือ คน ไทยในต่างแดนได้ ต่างประเทศเขาจอกันแล้วครับ เขาเข้าประเทศอิสราเอลบ่ได้เขาก็ขออยู่กับประเทศข้างเคียง เพื่อขนย้ายถ่ายเทคนของเขาเข้ามา แล้วเขาก็บิน บินตรงไปได้เลยที่อิสราเอลตามที่เบิ่งข่าว แต่ว่าประเทศไทยต้องบินอ้อมไปครับ แสดงว่าเก่งดีกล้า เก่งกล้าสามารถแต่กับคนไทยกับคนที่ด้อยโอกาสก่อ แล้วก็ยังมีอีกคนครับที่มาตำหนิแรงงานไทยกระเสือกกระสนไปเฮ็ดหยังมันบ่เข้าใจหยังเลยครับมาซ้ำเติมมันบ่เห็นความเป็นความตายมันบ่สงสารเขาเลย คนที่ออกมาตำหนิแรงงานไทย ผมเบิ่งแล้วโอ้ยก็หดหู่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ฝากถึงรัฐบาลครับ ต้องมาดูแลคนฐานรากหลายๆไอ้สิ่งที่ผมเว้าเรื่องความยากจน เรื่องเฮ็ดงานการเกษตร เอ่อเรื่องของคนบ้านนอกเนี่ยรัฐบาลต้องเอาไปไป ไปศึกษาเนี่ยครับ มาเลี้ยงดูคนในชาติของเฮาเนี่ยให้อิ่มหนีพี่มันดีก็ไปแย่งชิงอำนาจเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าของถ้าเกิดสงครามมาธุรกิจของเจ้าตึกรามบ้านซองก็ถูกถล่มราบพนาศูนย์คือกันกับอยู่ในปาเลสไตน์เนี่ยล่ะ ประเทศไทยไหนว่าเป็นของทุกคน สมบัติก็ต้องเปลี่ยนกันกันผลัดกันชม อันนี้ไปหวงอำนาจไว้แต่กับเจ้าของทุนผูกขาดก็ไว้แต่กับเจ้าของการบริหาร ประเทศชาติก็อยู่กับ กลุ่มของเจ้าของเท่านั้น คนจนเป็นแค่โวเตอร์เป็นผู้ที่ มีสิทธิ์เลือกตั้ง พวกมันก็เข้าไปกอบโกยกินเงินภาษีประชาชน พอมีเหตุเดือดร้อน ก็ชักช้าบ่ทันท่วงที ซ้ำบ่หนำผมว่ามันสิเห็นใจซ้ำบ่บุนี่ ฝากรัฐบาลไว้เนี่ย แต่รัฐบาลเศรษฐาเนี่ย มันก็ วาดว่าล่ะอยากเป็นหลายเพื่อไทย อยากเป็นหลายอยากเป็นรัฐบาลหลายยอมตบัดสัตว์ เห็นบ่เข้ามา เทวดาบ่พร้อม คุณเข้ามาโดยบ่ชอบธรรม อันดับแรกก็เกิด อ่าสัปดาห์แรกก็ยิงกำนันนกแม่นบ่เรื่องร้ายแรง สัปดาห์ที่สองก็เรื่องของตำรวจบิ๊กโจ๊ก สัปดาห์ที่สามก็เรื่องของกราดยิงอยู่พารากอน ต่อมาก็เสี่ยหมูยิงเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็มีสงครามนี่ พรรคเพื่อไทยมารับกรรมหลายได้เดี๋ยวนี้ เอ่อมารับกรรมหลาย อ่าอยากเป็นหลายอยากเป็นรัฐบาลหลาย แต่ว่าแก้ไขปัญหาอีหยังบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้เศรษฐาก็ยังสิบินออกต่างประเทศไปนั่นไปนี่อยู่ทั้งๆที่ว่าเรื่องราวในไทยเนี่ย มันต้องมานั่งบัญชาการแล้ว คนไทยที่หนีตายที่ตายอยู่หั่นน่ะ ข่าวหนึ่งที่เขามาสัมภาษณ์แต่บ่บ่กล้าออกหลาย จากเท็จจริงประการใดเขามาสัมภาษณ์คนไทยเขาคาดว่า ตายก็ อ่าประมาณสามร้อยห้าสิบคนว่าซั่นว่าอันนี้เท็จจริงผมก็บ่ฮู้ผมฟังแต่บ่ใครเป็นข่าวเท่าใดดอก เดี๋ยวนี้ไปฮอดเท่าใดล่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าคนแล้วติ ล่องจากสหรัฐลงมา ไอ้สหรัฐเนี่ยมันเขาก็ยังว่า มันไปหนุนอิสราเอลอยู่ดอก แต่ประเทศไทยมันบ่ได้ไปหนุนอีหยังเลย มันมีแต่ไปทำงานไปหาเงิน เออ รัฐบาลต้องสนใจเด้อครับ เอาวิกฤตอิสราเอลนี่ล่ะ มาซอยเหลือคนไทยงบประมาณที่มีต้องมาเฮ็ด แจกสปก.ก็ดี จังธรรมนัสเขาเฮ็ดนี่ก็เห็นด้วย เงินดิจิตอล ให้กับคน คนไทย นะครับได้ใช้เนี่ยผมก็เห็นดีเห็นงามนำแต่ถ้าอยากให้คนไทยมีอยู่มีกินจะต้องทุ่มงบประมาณลงมา สร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการบริหารจัดการน้ำเพื่อทำการเกษตรถนนหนทาง เฮ็ดให้คนไทยมีอยู่มีกินน่ะเขามักทำการเกษตรอยู่แล้ว บ้านนอกก็เฮ็ดการเกษตรอยู่แล้วแล้วประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะมากมายบ่อน้ำมันก็มีแร่ธาตุก็มี มีเบิดทุกอย่างครับแต่เป็นหยังจังบ่รวยเท่าอิสราเอล อิสราเอลเขาเป็นพื้นที่ทะเลทรายแต่เป็นหยังเขาจังเฮ็ดเกษตรได้ขายได้ทั่วโลกมีราคา <coughs> จ้างแรงงานไทย ไปเฮ็ดให้อีกต่างหาก ในเมื่อแรงแรงงานไทยคนไทยมีฝีมือ มีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการเกษตรเป็นหยังจังบ่พัฒนาอยู่ประเทศเจ้าของอ่ะ พื้นที่ว่างเปล่าเยอะแยะ ที่ราชพัสดุที่ทหารที่รถไฟ ที่ป่าไม้ มื้อนี้พยายามจัดสรรให้พี่น้อง ได้มีที่ทำกินออกสปก.ออกมาคือจังธรรมนัสเฮ็ดนี่ผมว่าดีครับ แล้วอีกอย่างครับ อย่าไปหวงหลายผู้ใดผู้สิซอยเหลือคนไทยจังพรรคก้าวไกลนี่เขาสิซอยก็จะไปโจมตีเขาว่า มาเสือกอีหยัง มายุ่งอีหยังเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ทั้งๆที่เจ้าของเนี่ยศักยภาพมีส่ำนี้ได้ส่ำนี้ เออ เศรษฐาเนี่ยก็บ่ได้เป็นนักการเมืองมาก่อนโพโลก็ขึ้นมาเป็นโลดอาศัยว่าเป็นเศรษฐีมีเงินหลาย ก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีโดดยอมตบัดสัตย์ อ่า แปรพักตร์ไปอยู่กับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไปเป็นหุ่นเชิดของประยุทธ์ เห็นบ่เขาเอามารับกรรมมาเป็นแพะ ผมบ่อยากสมน้ำหน้าดอกแต่ว่าผมอยากให้กำลังใจในเมื่อหมู่เจ้าเป็นรัฐบาลแล้วจะต้องเฮ็ดให้ได้ หรือสิเอา เฮ็ดเอ่อในช่วงสุดท้ายชีวิตของเจ้าของที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่น่ะ อ่า อยากเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ที่ว่าเจ้าของได้เป็นนายกรัฐมนตรีอยาก เอาตำแหน่งไว้ที่ว่าเป็นรัฐมนตรี ก่อนตายสิได้เขียนใส่ในกระดาษ เอ สี่ อ่านให้คนฟัง ฝากครับฝากรัฐบาลไว้เนี่ย หนึ่งเรื่องของคนไทยล่ะในอิสราเอล ต้องรีบเร่งแก้ไขโดยด่วน สอง เรื่องการเกษตรล่ะครับ จะต้องหันมาสนใจให้หลายเรื่องของคนฐานรากต้องเฮ็ดให้เขามีอยู่มีกินมากกว่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตาม สวัสดีครับ